Ooh, baby, ever feel you're not in for the fun, baby? I can take you undercover on the run, baby. The night is young, you and me on the run. Can I be your plus one? Ooh, baby, would you play my song? Show me the ropes, I know you're second to none. I know how far you've come. Now can I be your plus, be your plus one?
สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมนะคะ กับการรีวิวสินค้าจากร้าน Hwrally ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวตัวเจ้าลำโพงน้ำพุนะคะ โดยตัวนี้จริงๆเราวางขายสินค้าไปนานแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่เคยมีรีวิวฉบับเต็มสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันตั้งแต่สายการเสียบ แล้วก็วิธีการใช้งานนะคะ รวมไปถึงเสียงด้วย อันนี้เรามาดูกันที่ตัวเขาก่อนนะคะ ตัวเจ้าลำโพงเนี่ยเขาจะมีสายติดมากับตัวแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาสายนี้เสียบเพื่อต่อกับตัวนี้นะคะ นี้ไปก่อนหนึ่ง step สำหรับ2สายนี้นะคะ ก็จะมีสาย USB อันนี้เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ได้อะแดปเตอร์โทรศัพท์ก็ได้แบตสำรองก็ได้นะคะ ใช้งานได้หมดเลย ก็เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู ตัวนี้นะคะก็จะเสียบไว้ที่ตัวลำโพงฝั่งนี้นะ โอเค แล้วก็สาย 3.5 นะคะ ทั้งสองฝั่ง อันนี้เสียบกับ MP3 ก็ได้นะคะ หรือว่าโทรศัพท์ก็ได้ แล้วก็คอมพิวเตอร์ก็ได้ อันนี้แล้วแต่การใช้งานเลยนะคะ อันนี้ก็เสียบกับฝั่งนี้เหมือนกัน แล้วก็มันจะเหลือทั้งหมดสาย 2 สายแบบนี้นะคะ เอาไว้เสียบกับตัวอะแดปเตอร์หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าแบตสำรองก็ได้เนาะ อย่างที่บอกไป แล้วก็อันนี้ไว้เสียบกับสำหรับตัวที่สามารถส่งสัญญาณเป็นแบบ 3.5 เนี่ยใช้ได้หมดเลยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น MP3 โทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเสียบสายให้ดูว่าพอเสียบแล้วหน้าตาของเจ้าลำโพงน้ำพุจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็เสียบเสร็จแล้ว ทีนี้หลังจากที่เสียบเสร็จเนี่ยไฟเขาจะติดทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะคะ ตัวในตัวลำโพงนะคะ ส่วนน้ำเนี่ยจะพุ่งขึ้นมาเฉพาะตอนที่เราเปิดเพลง ส่วนระดับความแรงของน้ำเนี่ยจะขึ้นอยู่กับระดับความดังของเพลงนะคะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราลองปิดไฟให้ดูก่อนว่าพอปิดไฟแล้วเนี่ยไฟมันจะชัดขนาดไหนนะคะ โอเค รบกวนพี่ทีมงานปิดไฟให้หน่อยค่ะ โอเค หลังจากที่ปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงให้ฟังกันสำหรับฟังเสียงเจ้าตัวนี้นะคะ โดยที่ลูกค้าเนี่ย request เป็น EDM เข้ามา ทางนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเป็น EDM ละกันนะคะ โอเค
Just spread your wings and fly and get lost in the blue sky. And don't you ever take a step and that might step you in the bed. So go forward, forward, now no falling, falling down. You should take
โอเคค่ะ หลังจากที่ชมรีวิวกันไปแล้วนะคะ ทั้งเสียงแล้วก็ตัวไฟตัวน้ำของเขา ก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าก็เหมือนเดิมก็คือได้ทั้งทางเว็บไซต์ Facebook Line หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยขอขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ ที่ชมตัวรีวิวตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการรับชมรีวิวสินค้าตัวใหม่ๆของทางร้านนะคะ อย่าลืมกด subscribe ใต้นี้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตามสิ่งของใหม่ๆที่ทางร้านเอามานำเสนอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ